เปิดรายการด้วยบรรยากาศวิวสวยๆกับการขับรถชมเมืองยามเช้าไปกับสองสาวเจี๊ยบอ้อมมาดูกันสิว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวสนุกๆกันที่ไหนห้ามพลาดเลยนะครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ เจี๊ยบอ้อมค่ะ วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวสถานที่สวยงามที่ happening ที่สุดเลย
ใช่แล้วเราจะพามาเที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ไม่ได้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนไกลนะคะ อยู่ในกรุงเทพของเรานี่เองค่ะ เพราะว่ากรุงเทพของเราเนี่ยนะคะ มีสถานที่สวยงามมากมาย แล้วก็มีตำนานเก่าแก่มากมายด้วยค่ะ
ใช่แล้วอย่างข้างหลังเจี๊ยบอ้อมเนี่ยนะรู้จักหรือเปล่า
อุ้ยแน่นอนแน่นอนต้องรู้จัก
โลหะปราสาทวัดราชนัดดานะ
แล้วอีกที่หนึ่งจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวชุมชนเก่าแก่ของกรุงเทพนะคะ มีชื่อว่าชุมชนกูดีจีนค่ะ
พาคุณผู้ชมมาเปิดมุมมองการท่องเที่ยวไม่ใกล้ไม่ไกลในกรุงเทพมหานครสัมผัสสถาปัตยกรรมสวยงามและวิถีชีวิตคนกรุงเก่ารอบเกาะรัตนโกสินทร์เที่ยวเย็นใจไปกับสองสาวกันเลยครับ
สำหรับสถาปัตยกรรมที่แรกที่เจี๊ยบอ้อมพามานะคะคือวัดซันตาครูซเนี่ยตั้งเด่นแล้วก็สวยมากนะคะสง่ามากโอ้โหสว่ย
ใช ที่นี่นะคะสถาปัตยกรรมของเขาเนี่ยเป็นแบบอิตาเลียนสมัยเรเนซองส์ค่ะ แล้วก็คนที่สร้างที่นี่เนี่ยเป็นคนเดียวกับที่สร้างพระที่นั่งอนันตสมาคมค่ะ
เจ๋งมากเลยนะแล้วจะบอกว่าที่นี่เนี่ยนะศาสนาคริสต์เนี่ยเขารวมใจคนในชุมชนเอาไว้
สุดยอด ค่ะ
นี่เพราะว่าทุกคนนับถือนะแล้วก็อยู่กันเป็นหนึ่งเดียวเป็นปึกแผ่นมากๆ
นอกจากความสวยงามของวัดสังตะครูสแล้วในชุมชนกุดีจีนแห่งนี้ยังได้ผสานความหลากหลายของชนชาติไว้เป็นหนึ่งเดียวผ่านร่องรอยความงดงามของศิลปะสถาปัตยกรรมหนึ่งในนั้นคือมัสยิดบางหลวงมัสยิดที่ผสมศิลปะทั้งไทยจีนและฝรั่งไว้อย่างสวยงามนับว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกเลยล่ะครับ
และอีกหนึ่งสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากในชุมชนแห่งนี้นะคะ ก็คือที่นี่ค่ะศาลเจ้าแม่กวนอิมนะคะ
ใช่แล้วนี่ถึงแม้ว่าจะผ่านมาถึงสองร้อยกว่าปีแล้วนะแต่ยังสวยอยู่เลยดูดิ
ใช
ลวดลาย่ต่างๆนะคะยังสวยมากๆแล้วก็เขาได้รับรางวัลอนุรักษ์ศิลปะดีเด่นด้วย
เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปสักการะแน่นอนนะคะเรื่องพระเรื่องเจ้าเราสุดยอดอยู่แล้ว
ใช่ ชอบมาก
เที่ยวชมสถาปัตยกรรมเก่าแก่สวยงามกันไปแล้ว อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ก็คือความอร่อยของขนมโบราณที่มีชื่อว่า ขนมฝรั่งกุดีจีน ตามสองสาวไปชิมกับความอร่อยแบบต้นตำรับกันต่อเลยครับ
อันนี้นะคะเขาเรียกว่าขนมฝรั่งกุดีจีนค่ะ คือสมัยก่อนเนี่ยมีชาวโปรตุเกสเข้ามาแถบนี้ แล้วเขาก็มาทำขนมชนิดนี้ไว้ที่ชุมชนกุดีจีนที่นี่ เขาก็เลยให้ชื่อว่าขนมฝรั่งกุดีจีนที่นี่เป็นเจ้าแรกเลยนะ
อ๋อ โอ้ยเคยได้ยินอ่ะ
ในเมืองไทยเลยด้วย
ใช่แล้วก็เลยมีการเอาไปทำเป็นขนมไข่อะไรต่อไป
ขนมไข่อะไรก็ว่ากันไป
วันนี้ได้ยินเสียงก้องแก้งก้องแก้งอ่ะจ้า
เขาทำอยู่
ทำอยู่เหรอ
เราต้องทำด้วยนะคะลุย
ลุย อ้าวอ้าวนี่
เอาขึ้นมาอารมณ์เอ
อ้าวโหนี่ฉันเปิดให้ดูหน้ากันด้วย
อ เขาต้องทำแบบนี้
เอาเหรออ่ะ
และตอนนี้นะคะเราสองคนอยู่ที่ร้านเกาเหลาสมองหมู
สมองหมูกินได้ไหมอ่ะอร่อย
กินได้เขาบอกว่ามันอร่อยมากเลยนะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะไปเที่ยวกับเจี๊ยบอ้อมสนุกไหมจริงๆต้องบอกว่าเมืองหลวงแบบนี้เมืองใหญ่แบบนี้เนี่ยนะคะถ้าคุณผู้ชมได้มาเดินตามตรอกซอกซอยแบบเรานี่นะจะเห็นความสวยงามแฝงอยู่เยอะด้วยนะ
ใช่ แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะคะ เที่ยวอย่างเข้าใจนะคะ บางทีเราก็จะได้เห็นคุณค่าของบางอย่างที่เราอาจจะลืมค่าเขาไปแล้วก็ได้
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะเจี๊ยบอ้อมต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะที่พาเราสองคนมาเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ด้วย
หรือว่าอยากจะโทรสอบถามเพิ่มเติมนะคะ โทรได้เลยที่ หนึ่งหกเจ็ดสอง เบอร์เดียว เที่ยวทั่วไทย
ใช่แล้วค่ะวันนี้เจี๊ยบอ้อมต้องขอจบไปแบบ
สมองหมู สมองหมู
ใช่แล้วสวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
Comforts of this bed have all been shattered to pieces.